นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธ
วันพุธ
Wednesday อ่า Wednesday วันพุธ What day is today? Today is Wednesday. Very good. วันนี้ วันนี้วันพุธสีเขียวอ่าอ่าสีเขียวภาษาอังกฤษ green อ่า green สีเขียว ใช่ เดี๋ยวเรามาเป็นยืมนิ้วมือกัน ข้างหนึ่งกำ ข้างหนึ่งแบ เปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน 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 อ้าว เก่งจังเลย ลองถ้าเป็นมือหนึ่ง L มือหนึ่งจีบ นกกระจิบเหรอคะ โอเค โอเค เพลงนกกระจิบ นกกระจิบ กระซิบ นกกระจอก บอกว่าหัวถลอกจะทำอย่างไร นกกระจอกบอกว่าไม่เป็นไร เอายาแดงใส่ ก็หายทันที อ่า เก่งมาก ทำได้ไหมคะ ทำได้ ไหนใครทำได้ อ้าว ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมาก ถ้าคุณ kru kaew จะเล่านิทาน มีคนเล่าก็ต้องมีคน มีคนเล่าก็ต้องมีคนฟัง ใครคนเล่าคะ อ่า คุณ kru kaew คนเล่า เด็กๆก็เป็นคนฟังที่ดี นิทานเรื่องนี้ ชื่อเรื่องว่า กระต่ายเที่ยวทุ่ง
กระต่ายเที่ยว
อ่า เขียนเรื่องโดยวันวิสาธรรมสังวาน คนวาดภาพคือพันนิกาเพชรกอ คนเล่าคือคุณ kru kaew สุดารัตน์สิงห์พยัคฆ์อ่า ใช่ นิทานเรื่อง กระต่ายเที่ยวทุ่ง
กระต่ายเที่ยวทุ่ง
อ
กระต่ายก็เขียืว
ม
กระต่ายชมพู่
ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ มีสัตว์อาศัยอยู่มากมายในป่าแห่งใหญ่นี้
มีมีชมหมดแล้ว
หนึ่งในนั้นก็คือ ครอบครัวของเจ้ากระต่ายขนฟูหูยาว อ่า เจ้ากระต่ายขนฟูหูยาวกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่ต้นไม
เซ้
วันหนึ่งตอนบ่ายๆ ลูกกระต่ายได้สูดอากาศ
เออ
สดชื่นจังเลย ริมหน้าต่าง จึงนึกอยากไปเที่ยวเล่นข้างนอกบ้านบ้าง อ่า คุณแม่คะ หนูขอออกไปเที่ยวที่ทุ่งหญ้าได้ไหมคะ ลูกกระต่ายถามคุณแม่ คุณแม่ก็ตอบว่า ได้สิจ้าลูก อ่า คุณแม่ใจดีไหมคะ
ใจ
คุณแม่ใจดีเลย คุณแม่กระต่ายใจดีจังเลยค่ะ
บ้านของเราเป็น
คุณแม่บอกว่า ได้สิจ้าลูก แล้วหนูจะกลับมาช่วยแม่จัดโต๊ะอาหารเย็นไหมจ๊ะ อืม ลูกกระต่ายตอบว่า ค่ะ คุณแม่ หนูจะกลับมาจัดโต๊ะอาหารเย็นช่วยคุณแม่นะคะ หนูสัญญาค่ะ อ่า
ตั้งแต่ไม่สัญญา
อุ๊ย
เราต้อง
แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็มาถึงทุ่งหญ้า ลมพัดโบกโชยเบาๆ
แล้วก็มาเจ
ที่พุ่มไม้ริมลำธาร มีพวกแมลงเต่าทองเกาะอยู่เยอะแยะเลย
แม่จ๋าเราบ้านเราเต็มเลยใช่
สวัสดีจ้า พวกเธอจะไปไหนกันหรือจ๊ะ เจ้ากระต่ายน้อยถามแมลงเต่าทองที่อยู่ริมบ่อน้ำ อืม พวกเรากำลังจะไปหาเพลี้ยกิน
ทำไม่ทำนอนไปทุกวันเลย เนี่ย
ที่สวนข้างๆจ้ะ
อ้าอ้าทำหาตัวเอ้ง
พวกนี อ่า เจ้าเจ้าเต่าทองก็เลยบอกว่า
แม่ เรา
อย่างนี้พวกเธอก็ช่วยไม่ให้ใบไม้ มีเพลี้ยมากัดกินผลไม้ของชาวสวนด้วยนะสิ เยี่ยมไปเลย
ร้อน
อ่า เวลาที่มีเพลี้ยมากินที่ใบไม้นะคะเด็กๆ แมลงเต่าทองเขาก็จะกินเพลี้ยเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีผลไม้หรือชาวสวนปลูกผลไม้ไว้ เต่าทองก็จะไปช่วยกินเพลี้ย อ่า
เจ๊
เต่าทองใจดีไหมคะ
ใจ
ใจ ดี คุณเต่าทองใจดีมากเลย
บ้านแต่ก็เจ๊บ้านหนูก็มีลุงเต่าทอง
อุ๊ย ใกล้ๆกันนั้นเจ้ จ้ากระต่ายน้อยก็สังเกตเห็นใบไม้ประหลาด ที่เดินเองได้
นั่นมันคือไม่ใช่ใบไม้นั่นมันคือแมลง
เจ้ากระต่ายก็เลยตั้งใจ
กระแต ตั๊กแตนครับ
จ้องดูสิ นั่นมันคืออะไรนะ
ตั๊กแตนครับตั๊กแตนตั๊กแตนแมงไม้ครับ
เอ๊ะ ใบไม้ ทำไมมีปีกมีขาด้วย
ตั๊กแตนอ่ะ
อ๋อ หรือว่านั่นก็คือ
ตั๊กแตนแมงไม้ครับตั๊กแตนแมงไม้ครับ
ตั๊กแตนนี่นา
ตั๊กแตน
เจ้าตั๊กแตนตอบว่า
ตั๊กแตนตั๊กแตนเอดี
ใช่แล้วจ้า เจ้ากระต่าย เจ้าตาดีจังเลย ไม่ค่อยมีใครมองเห็นฉันง่ายๆหรอกนะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเจ้าตั๊กแตน
สีเขียวครับ
อ่าจะมีสีเขียวคล้ายกับอะไรคะ
ใบไม้ครับ
คล้ายกับใบไม้เลยเจ้าตั๊กแตน
ไอตัวนั้นคือตัวอะไร
ก็เลยบอกว่าไม่ค่อยมีใครมองเห็นฉันง่ายๆหรอกนะเจ้ากระต่าย เพราะว่าฉันจะเหมือนใบไม้มากๆเลย อุ๊ย เจ้ากระต่ายก็เดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอ
แมลงปอแมงปอครับแมงปอ
อ่าอากาศวันนี้อบอ้าวนิดหนึ่ง
แมงปอ แมงปอแมงปอ
บนท้องฟ้ามี
แมงปอ
แมล
แมงปอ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 
งปอบินอยู่ ฝูงใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
แมงปอแมงปอแมงปอ
สวัสดีจ้าแมลงปอ
แมงปอ
วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
แมงปอแมงปอ
แมลงปอก็เลยบอกคุณกระต่ายว่า วันน
ปอปี้อปอ
ตอนเย็น
ปอ หนึ่งปหนึ่ง
อากาศจะมีฝนตกนะจ๊ะ
ปสอง ปสองป
ช่วยดูแลตัวเองด้วยจ้า
สามปสามปสี่ปสี่ป
อ่า คุณแมลงปอบอกว่า
ปห้า ปหกเจ็ดเจ็ด
ตอนเย็นเป็นยังไงคะ
แปด เก้ายี่สิบยี่สิบยี่
อ่าตอนเย็นฝนจะตกนั่นเอง อุ๊ย
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
เจ้ากระต่ายน้อยวิ่งเล่นไปจนเหนื่อย ก็เลยไปนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ ต้นใหญ่
แมง
แล้วก็มองเห็นแมลงมุมตัวใหญ่ เกาะอยู่ที่ต้นไม้ โอ้โห
แดงแมงมุมด้วย
ใยแมงมุมสวยจังเล
ใหญ่มันจะไม่
ย อย่างกับใช้เวทมนต์เลยนะ
แดงด้วย ไปแมง
เจ้ากระต่ายทำหน้าตกใจเด็กๆนั่งลง
นี่ต้องดูละ
อ่า
เอ้ยเราหา
ขอบใจ จ้า ใยนี้ยังใช้ดักจับแมลง อ่า ใยแมงมุมสวยๆนี้เจ้าแมงมุมบอกว่าใช้ดักจับแมลงได้ เวลาที่มีแมลงบินมา วิวบินมาปุ๊ ติดที่ใยแมงมุม แมงมุมก็จะช่วยดักจับแมลง และแมลงอันนั้นก็จะเป็น
อาหาร
อาหารของแมงมุมด้วย พอมีแมลงวันบินมาติดใยแมงมุมปุ๊บจุ๊บ แล้วแมลงมุมก็ค่อยๆไต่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 ไปกินแมลงวันอันนั้น นี่ ถ้าแมลงตัวไหนบินมา
เต
มองไม่ดีก็จะติดกับดักแมงมุมเลยก็จะเป็นอาหารของเจ้าแมงมุมเลยค่ะ
แล้วมัน แค่ขาวไง
อ่า
แล้วมันหนักขาวมันก็เลยมองไม่เห็นเฮ้ยผีเสื้อ
เจ้ากระต่ายน้อยก็เดินไปเรื่อยๆ ผ่านทุ่งดอกไม้หลากสีสันสวยงาม
แก้ว ดอกไม้
ว้าว ดอกไม้สวยจังเลย เอ๊ะ ตรงนั้นขยับได้ด้วย อ๋อ
ผีเสื้อ
เจ้าผีเสื้อนั่นเอง
เจ้าผีเสื้อนั่นเอง
ผีเสื้อเหล่านี้ บินมาตอมดอกไม้ดอกนี้ ดอกสีขาว แล้วเจ้าผีเสื้อก็บินไปตอมดอกไม้ดอกสีส้ม แล้วเจ้าผีเสื้อก็บินมาตอมดอกไม้ดอกสีแดง ผีเสื้อช่วยผสมเกสรของดอกไม้ อ่า
มันเหม็นเหมือนขาว
ใช่ค่ะ ที่ทุ่งดอกไม้นี้มีดอกไม้เยอะแยะเลยผีเสื้อก็ช่วยผสมเกสรดอกไม้นะคะ
บอก ใช่
แล้วเจ้ากระต่ายน้อย
ตาบอดตาบอด
เป็นยังไงคะ
ตาบอด
อารมณ์ดีเลย เพลิดเพลินค่ะ
เฮ้ยพึ่งพึ่ง
อ่า เมื่อมาถึงต้นไม้ใหญ่กลางทุ่ง
ถ้า ผมแล้วเหรอ
เจ้ากระต่ายน้อย
ว่า
ก็ได้ยินเสียง เสียงแบบนี้ค่ะ นั่นเป็นเสียงของฝูงผึ้งนั่นเอง
เอ้ย
ผึ้งเหล่านี้ อ่า
พึ่งเรานี้ไม่ใช่
ผึ้งเหล่านี้
ว่าคุณ
ผลัดกันไปขนน้ำหวานจากดอกไม้ที่ทุ่งดอกไม้ผีเสื้อเมื่อกี้นี้เองนะคะ
ไม่ใช่
อ่า
ไม่ได้ยังนะ
อ่ะ เจ้าผึ้งผลัดกันบินเข้าบินออกเพื่อขนน้ำหวานมาไว้ที่ไหนคะ อ่า มาไว้ที่รังผึ้งนั่นเอง พวกเธอเก็บน้ำหวานไปทำอะไรจ๊ะ เจ้ากระต่ายน้อยถาม เด็กๆรู้ไหมว่าผึ้งเก็บน้ำหวานไปทำอะไรคะ
เอาไปยังพึ่ง
เจ้าผึ้งตอบว่าพวกเราเก็บน้ำหวานเอาไว้กินจ้า อ่า
ครูแก้วครับก็ทำแบบนี้ไงน้ำหวานด้วยครับ
อ่า
น้ำหวานด้วย
อ่า
แม่ข้าม
ส่วนที่รากไม้ข้างๆ เขาเรียกว่า
แม่
ด้วง
ด้วงกว่าง
ด้วงกว่างนะ
ไม่ถูกเลี้ยงไว้แม่ข้ามสามเขา
เกาะอยู่ที่รากไม้ด้วงกว่างตัวผู้
สามเขา
สองตัวกำลังใช้เขางัดกัน
เลี้ยงตัวเมียครับ
อ่า
อะไรตัว
เพื่อวัดความแข็งแกร่ง
ถ้าถ้าตัวนั้นน่ะมันจะไม่มีเขา
อ่า
ตัวจะไม่มีเขา
ด้วงกว่างสองตัวเป็นตัวผู้
ใช่
ใช้เขางัดกันเพื่อ
คุณครูครับแบมแบมมันเล่น
เพื่อให้ตัวเมียได้เห็นความแข็งแกร่งนะคะ
คุณครูครับแบมแบมมันเล่น
สู้ไม่ถอย อยากรู้จังเลยว่ามีใครเป็นผู้ชนะ
ไม่รู้
อ่า
คุณครูครับตัวใหญ่ครับแบมแบมเล่น
ค่ะ
ใช่ตัวใหญ่อ่ะมันน่าจะใหญ่มันน่าจะใหญ่กว่าแต่เขาเขามัง
อ่า แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็มองไป
แล้ว
รอบๆตัวเอง
พึ่ ง
ทุ่งหญ้าใหญ่แห่งนี้มีแมลงมากมายอาศัยอยู่รวมกัน
ไม่ได้
กระต่ายน้อยรู้สึกมีความสุขจังเลย เมื่อดูนาฬิกาก็รู้ว่าถึงเวลา
ก็ฉันก็แค่
กลับบ้านไปช่วยคุณแม่ทำอะไรคะ
ไม่บ้าน
ไปช่วยคุณแม่จัดโต๊ะอาหารเย็นใช่ไหมคะ อ่า
ตัว
กระต่ายน้อยกลับมาช่วยคุณแม่จัดโต๊ะอาหารเย็นตามสัญญา
คุณพ่อ
และเล่าเรื่องราวที่พบเจอมาอย่างสนุกสนาน ได้รู้ว่าแมลงทุกตัว
ก็มีคุณพ่อด้วยเหรอ
มีหน้าที่ที่แตกต่างกัน
มีแม่ด้วย มีคุณพ่อด้วย
ส่วนหน้าที่ของกระต่ายน้อยก็คือเป็นลูกที่ดี
มีพี่ด้วย
เชื่อฟังคำสอนของคุณแม่นั่นเอง
ใช่
มีคุณแม่ของกระต่ายน้อย คุณพ่อกระต่ายน้อย
ใช่ น้องกระต่ายน้อย
อ่า แล้วก็มีน้องของคุณกระต่ายน้อยด้ว
โอ้ ตัวเล็กเหมือนกันเลยเรื่องอะไรลูก
ย อ่ะจบแล้ว ตบมือให้ kru kaew หน่อยค่ะ โอเค นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรคะ
กระต่ายน้อย
อุ้ย
กระต่ายทุ่งนะ
เชื่อครู อะไรนะคะ
ทุ่งหญ้ากระต่ายน้อยเที่ยวทุ่ง
กระต่ายน้อยเที่ยวทุ่งนะ เก่งมากเล
ได้เอาหางฟาด
ย โอเค